พันธุ์อย่างครับ
อันนี้เปิ่นรักแต่นี่เปิ่นห้องว่าพังพระราชทานแต่ทั่วไปนี่เปิ่นจะห้องว่าพัน80ครับ
พันธุ์พระราชทาน
ครับ
หรือพัน80
ครับผม
อันนี้ส่งออกที่ไหนครับเนี่ย
อันนี้
ผมไปขาย
ผมก็แพ็คใส่นี่แล้วกับส่ง ประเทศญี่ปุ่นครับ
โอ้ญี่ปุ่นเขาไง
ครับ
โอ้แสดงว่า ญี่ปุ่นนี่บ่ธรรมดาครับ ปกติ
<laughs>
ประเทศญี่ปุ่นจะบ่ซื้อสินค้าเขาง่ายๆนะเพราะว่าเปิ้นเน้นเรื่องเคมี
ครับ ครับ
แสดงว่ามันปลอดเคมีแต่ใจปุ๋ย
ครับ
อะไรอย่างครับทุกวันนี้
ทุกวันนี้ผมใจข้างเขาครับ
ปุ๋ยขี้ค้างคาวของเขาเนาะ
ครับ ครับผม
แสดงว่าสบายใจได้ครับพ่อแม่พี่น้องหากใจปุ๋ยขี้ค้างคาว
ครับ ครับ
แม้แต่ประเทศญี่ปุ่นเปิ้นยังใจ
ครับ
ยังซื้อของเขา
ครับ
เนาะ
ครับ
อันนี้เป็นพัน80เนาะ
ครับผม
ส่งออกญี่ปุ่นครับ
ครับ
เป็นไรของ อาปีขมุยอีแสน
ครับ
บ้าน ปากค้าแม่แจ่มหมู่ 1ตำบลแจซ้อนครับผม
ครับ ครับ
เยี่ยมมากครับเยี่ยมมาก
เยี่ยมยอด
โอเคเนาะ